2568 ชมการแข่งขันกีฬาฟุตบอลนักเรียน การแข่งขัน
พ่อไม่ใช่อี ณมน
เออยังมีตาย
ณมน
โอ้ แล้วก็ปีที่ดังที่สุดอะปีที่ได้แชมป์อะ ดัง ต้องเก็บกัน นั่นมันยืนถ่ายคุณ นี่กินเดียวเขาเป็นคนยังฉัน น่ะมันก็เดินอยู่ เรียก อมร อมร อมร
เดินเลย แฉะหน่อยนะ แฉะนะถอดไหมถอดรองเท้าไหม ไม่ถอด ถอดไหม ถอดไหม เออถอดก็ได้นะ
นะคะระหว่างภาคีเครือข่ายไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ
ลุยลุยลุย
ข้าราชการครูบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนชุมชนบ้านประยุทธ์ลูกๆนักเรียน
ได้เขาก็
พ่อแม่ผู้ปกครองผู้นำท้องถิ่นนะคะผู้ที่ได้ให้การสนับสนุนให้เกิดกิจกรรม ดีๆอย่างนี้เกิดขึ้นกับลูกหลานโรงเรียนชุมชนบ้านพระยืนของเราค่ะสำหรับตอนนี้นะคะขบวนพาเหรดของสองคณะสีกำลัง
ด้วยจิตใจของนักกีฬา อันแท้จริง
ขบวนที่ผ่านหน้าท่านประธานในพิธีไปนะคะเป็นขบวนอัญเชิญป้าย อันจะ เริ่มต้นด้วยขบวนพาเหรดของกองทัพนักกีฬาสีเหลืองนะคะซึ่งมาในธีม สถาบันนะคะทางมาในธีม ม่วงพันไทยเชียร์ ยึดมั่นใน3สถาบันเช่นเดียวกันรักชาติศาสนา พระมหาผลักดันและสนับสนุนให้เกิดเป็นเอกลักษณ์โดยเฉพาะทหารหญิงนะสมมติเป็นทหารแต่ทหารหญิงนะ ลวกของศาสตร์ข่อยได้นะตาเด็กพิเศษจำนวน บ่ได้ใส่เอวจักเทียเอาคือบ่เปิดเพลงไปนั่นมันนี่จบแล้ว
น้ำมนต์ น้ำมนต์
ก็สำหรับกำลังใจแรงเชียร์แรงใจ กองเชียร์นะคะทั้งสองคณะสีนะคะ
จับไว้ดีๆนะ
ประกอบไปด้วยอินทนินนะคะและคณะสีเหลือง Yellow Army นะคะ ทั้งสองทีมกำลังเตรียมความพร้อมเพื่อที่จะเข้าสู่ขั้นตอนการแข่งขันนะคะ
แม่ใส่สีม่วง
การแข่งขันนะคะลำดับของการแข่งขันจะเริ่มที่
แม่ใส่สีเดียวกับน้องไง
กองเชียร์ของคณะสีเหลือง เป็นฝ่ายเสนอให้ลูกๆและทีมคณะและทีม คณะครูนะคะพี่เลี้ยงได้ ดูแลและเตรียมความพร้อม ให้กับลูกๆกองเชียร์ทั้งสองคณะสีนะคะ
มาตามดูนักกีฬา
สีละ2 คน50 เมตร อาม50 เมตรอยู่ตรงนี้
เนี่ยเหรอ
เจอนักกีฬาแล้วค่ะโกโก้นะ
เนี่ยเหรอ
เดี๋ยวเราวิ่งค่ะ อ้าว
ยืนลูกยืนเอาชายก่อนลูกชายก่อนครับ ชายก่อนครับ ชายก่อน
ตัวแทน วิ่งนะคะจากสองสีนะคะสีม่วงแล้วก็สีเหลือง สีม่วงชื่อน้องอะไรคะเอาถ่ายยังอ่ะ
เขามาแข่งกันเองเหรอ เขามาแข่งกันเองเหรอ
สีม่วงชื่อน้องอะไรคะ น้องน้ำมนต์สีเหลืองชื่อน้องอะไรคะ น้องนิสานี่เป็นไม้นะนี่คือไม้นะคะเป็นไม้ ก่อนนะคะนักกีฬา
ไปนอนก่อนไหม
จัดลำดับที่1ถึง3ครับ
ที่คุณครูบอก แม่ใหม่ไม่แน่ใจว่าเราต้องวิ่งกลับมาด้วยหรือเปล่า ทีนี้เดี๋ยวเรากำลังวางแผนก่อนนะคะว่าทำยังไงเราถึงจะชนะ ใช่ไหม
ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีอีกครั้งหนึ่งนะคะอุ่นใจคาเฟ่โดยแม่ครัวอุทุมพรอุ่นใจ 1,000 บาทช่างกบคุณอุทัยลาบูชานะคะแม่ผู้ใหญ่เอาแม่ผู้ช่วยเป็นมาลาบูชานะคะ200
เข้ามาแล้วกันไหม
เอาเข้าที่
ไปแล้ว
50 เมตรหญิงระดับอนุบาลนะคะประจำที่
เข้า
นี่ต้องวอร์มแล้ว
การ4 คูณ 50 เมตร
4 50
คล้าได้ลูกคล้าได้เอารายการคล้าคนนี้ คล้าลูก คล้าได้
ไปละ
หมายหนึ่งอยู่ด้านนี้ลูก
ไปละหมายหนึ่งหมายหนึ่งแล้ว
หมายหนึ่งอยู่ตรงนี้1 กับ 3 1 กับ 3 1 กับ 3 2 กับ
ไปแล้ว เอาหมูไปวิ่ง
4 ไปนู่น
เอาหมูไปวิ่ง
2 กับ 4 ไปนู่น
โอ้ไปแล้ว
ท่านผอ.กศน.เฮานี่ละ 1,000 บาทนะคะท่านผู้ปกครองน้องน้ำนิชาอ3
เอาละครับหมายหนึ่งแล้วครับหมายหนึ่งแล้วครับ
100 บาท ผู้ปกครองของน้องวุฒิพัฒน์บุตรอ3 100 บาท
ดูตูดดูตูดโอ้นักกีฬาอ้วนครับเขาเลย
พ่อ
ไปแข่งเลยไปกิ้ง
นักการสุริยาแม่แตน ผู้ปกครองของน้องน้ำชานะคะ200 บาท
ไปแล้วครับไปแล้วครับมือหนึ่งครับ
กติกาคือวิ่งส่งในลู่นะครับห้ามออกนอกลู่
ครับเจ้าของร้านลาบลุงชำนาญหนุ่มโสดรูปหล่อนะครับ
ว่าง
ไปแล้วไปแล้วครับสีม่วง ไปแล้วไปแล้ว ดูส่งมาให้กันน้ำมนต์ หมูตอนหมายสองโดดมาครับโดดมาหมูกิ้ง เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วครับไป เอาแล้วหมูตันหมูตัน หมูตันแล้ว
ผู้ถือมาก
เออ แล้วครับมาแล้วครับ ไปละไปไปไปลูกไปแล้ว โอ้ยสีเหลืองลืมไม้นะครับก็เปลไม้ครับ
กีฬาสีอนุบาลนะคะ
สีเหลืองกับเปลไม้แล้ว
จะมีผู้ปกครองวิ่งนำเสมอนะคะโอ้ ไปมาที่ลุงลาครับ
สีเหลืองหลุดนอกรอบไปแล้ว
โอ้ยบัดไดแก่
น้ำมันสู้สู้น้ำมันสู้สู้น้ำมันสู้
สีเหลืองกับเอาไม้ลูกกับเอาไม้ สีเหลืองกับเอาไม้
ต้อนรับนะคะท่านผู้อำนวยการอรุณศรีศรีบุรีนะคะท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านป่าหม้อหนอง
ล้มไหม ล้มไหมครับ โอ้ เก่งเลยชนะแล้วโอ้ ชนะแล้วครับชนะแล้วครับ
ป้าเขาบ่ได้มาเมื่อ
วิ่งเร็วหรอแต่ลืมไม้
มัน น้องวิ่งเร็วไหมสัมภาษณ์นะน้องวิ่งเร็วไหมสัมภาษณ์ก่อนเร็วชนะไหมชนะไหม ชนะดีเนอะ
ใช่ค่ะวิ่งเมื่อกี้ค่ะ
ไปกิ้งเอา โอ้เลอะเลย เร็วมากเลยเหรอ
ไม่หลุดมือเลยใช่ไหม
เออ
10 เมตร
นี่บรรยากาศ
ไม้หนึ่ง
เย็นๆนะลูกเนาะ
ไม้สามไปอยู่
พัดลม
น่ารักน่ารัก
ตรงเส้นชัยหรอก ไม้หนึ่งไม้